Hotline Thailand.
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน สีสันแห่งกองทัพ สมาคมแพทย์ทหารแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แพทย์ทหาร แพทย์ตำรวจ ร่วมสัมมนาการใช้วัคซีนโควิดในประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า และในพิธีเปิดการประชุมวิชาการ และการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ หกสิบสาม ได้รับเกียรติจากพลโทชาญชัย ติขปัญโย เจ้ากรมแพทย์ทหารบก ในฐานะนายกสมาคมแพทย์ทหารแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ค่ะ ต่อจากนั้นพลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการและประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ หกสิบสาม พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรสมาชิกใหม่ให้ผู้แทนจากสี่เหล่าทัพ จากนั้นเป็นการเสวนาเรื่องวัคซีนโควิด โดยมีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผู้อำนวยการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอธิบดีกรมควบคุมโรค ร่วมเสวนาในเนื้อหาเกี่ยวกับการดำเนินงานจัดหาและนำเข้าวัคซีน ประสิทธิภาพและความปลอดภัย รวมทั้งเรื่องแผนการใช้วัคซีนในประเทศไทย ต่อด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ ราชบัณฑิต และหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมสัมมนาในหัวข้อวัคซีนโควิด สิบเก้า สิ่งที่ท่านควรรู้ โดยรูปแบบการประชุมเป็นแบบ New Normal ผู้สนใจลงทะเบียนเข้าฟังทางออนไลน์ และมีการทำถ่ายทอดสดผ่านเพจของสมาคม จากการสัมมนาในครั้งนี้ทำให้ได้ทราบว่ารัฐบาลได้มีนโยบายให้ทุกคนในประเทศไทยเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีเป้าหมายที่จะลดอัตราการป่วยและตายเพื่อปกป้องระบบสุขภาพของประเทศและเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งนี้ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายการใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นสองระยะ คือ ระยะที่หนึ่ง เมื่อมีวัคซีนปริมาณจำกัด จะฉีดในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมโรค ส่วนระยะที่สอง เมื่อมีวัคซีนมากขึ้นและเพียงพอ จะจัดให้ฉีดในกลุ่มเป้าหมายต่อไป เพื่อรักษาเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ รวมถึงเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันระดับประเทศ และฟื้นฟูประเทศกลับสู่สภาวะปกติ
ฉะนั้นการจัดประชุมในวันนี้เนี่ยก็จะจัดเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจนะครับก็คือเรื่องของการใช้วัคซีนโควิดในประเทศไทย ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยเราจะประกอบด้วย องค์ประกอบของภาครัฐต่างๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่ กรรมการเลขาธิการกรรมการอาหารและยานะครับก็จะมาคุยในเรื่องของขั้นตอนข้อบ่งชี้ในการที่จะนำวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยกรมควบคุมโรคจะพูดถึงเรื่องของระบบการควบคุมโรคต่างๆแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับจากการที่ใช้วัคซีนนะครับส่วนทางของจุฬานั้นก็จะมาพูดถึงเรื่องของงานวิจัยนะครับว่าเรามีวิจัย ที่จะ ผลิตวัคซีน ขึ้นมาเองในประเทศไทยได้อย่างไรบ้างนะครับและความคืบหน้า นะครับส่วนปาฐกถาพิเศษนะครับก็จะเป็นของอาจารย์ยงภู่วรวรรณซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัคซีนนะครับเป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับท่านก็จะมาพูดในภาพรวมของการใช้วัคซีนซึ่งประกอบกับในช่วงนี้นะครับเมื่อวานนี้วัคซีนเข้ามาในประเทศไทยพอดีฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่จะได้รับความรู้ในแง่ที่ว่าวัคซีนที่เข้ามาเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีข้อบ่งชี้ในการใช้จะฉีดในกลุ่มไหนบ้างนะครับแล้วก็ ผลต่างๆของการฉีดวัคซีนจะเป็นอย่างไรผลดีเป็นอย่างไรมีข้อบ่งชี้มีข้อห้ามอย่างไรบ้างนะครับตลอดจนคิดว่าการใช้วัคซีนนั้นจะเกิดประโยชน์ต่อการป้องกันและควบคุมโรคหรือทำให้โรคนั้น มีความรุนแรงน้อยลงได้อย่างไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจะเป็นประโยชน์ที่สำคัญนะครับที่ทำให้ทั้งสมาชิกและก็ผู้เข้าฟังเนี่ยนะครับได้รับประโยชน์ในการที่จะ ทราบความเป็นมาเป็นไปแล้วก็สามารถที่รู้ว่าจะเข้าถึงวัคซีนได้อย่างไรบ้างสามารถตัดสินใจได้ว่าเอ๊ะเราจะฉีดหรืออย่างไรนะครับก็คิดว่าการจัดประชุมครั้งนี้คงจะเกิดประโยชน์นะครับต่อทั้งสมาชิกแล้วก็ประชาชนทั่วไปบุคคลทั่วไปที่สนใจนะครับจะได้รับรู้เรื่องเรื่องเหล่านี้พร้อมๆกันครับ
Hotline Thailand.